สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง Hudchewman อีกหนึ่งครั้งนะครับ ทริปนี้เราพาทุกคนบินลัดฟ้ามาที่ประเทศอิตาลี เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Hudchewman ด้วยนะครับ แล้วไปลุยกัน เย้ตอนนี้เราลงที่สนามบินมิลานนะฮะ อากาศตอน เจ็ดโมงครึ่ง สภาพ โอ้โห ฝนตกนะฮะ ต้อนรับการมาเที่ยวอิตาลีครั้งแรกของเรา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่โบโลญญานะฮะ เรากำลังเดินไปที่หอคอยคู่นะฮะ ตรงใจกลางเมืองของโบโลญญาเลย ระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยเราจะเห็นอาคารแบบนี้ แล้วก็จะเป็นซุ้มประตูที่เป็นแบบโค้งๆตลอดทางเลย จากข้อมูลที่ได้ดูในรายการของพี่ฟาโรสประมาณว่าเขามีการต่อเติมอาคารขึ้นมาเป็นชั้นบนอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำเป็นประตูโค้งๆแบบนี้เยอะๆตอนนี้เราอยู่กันที่หอคอยคู่ ตรงจุดนี้นะฮะเขาจะเป็นจุดกึ่งกลางของตัวเมืองโบโลญญาเลย แล้วก็ถนนที่มันแตกออกไปทางด้านข้าง ข้างหลังตรงนั้นนะ เออแล้วก็จะมีแบบเป็นหอนาฬิกาตรงนี้นะ สวยงามมากๆนะทุกคน ครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันนะ ว่าจะไปที่ไหนกันนี้เรากำลังจะเดินไปที่จัตุรัสเพียซ่าเมจิโอเร่นะฮะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่จัตุรัสเปียซ่ามาจิโอเร่นะฮะ ทางด้านขวามือของเราเนี่ยก็คือจะเป็นโบสถ์ที่มีความใหญ่โตสวยงามนะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสิบของโลกเลย ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเหมือนอาคารที่เกี่ยวกับการเมืองของโบโลญญาเขานะครับ สวยมากทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองฟลอเรนซ์นะฮะ เราเดินทางจากโบโลญญามาถึงที่ฟลอเรนซ์เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ที่พักของเราจะมีรถ tram วิ่งผ่านนะ รถ tram โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะฮะ ตามไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกัน เย้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่า La Grotta Guelfa อาหารจานแรกนะครับคือ crostini มีทั้งหมดสี่หน้าด้วยกัน ถั่วลูกไก่ มะเขือเทศ เห็ดแชมปิญอง แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราว่าน่าจะเป็นตับหมูนะครับ สำหรับสี่ตัวนี้นี่เรายกให้เห็ดเป็น the best เลยนะ สดชื่นมากๆ โอเค main dish มาแล้วนะ จะมีซี่โครงหมู ไส้กรอก อกไก่ อกไก่ย่าง โอเคอยู่ ยังไม่แห้งมากจนเกินไป รสชาติก็จะเค็มๆนิดนึง ต่อไปไส้กรอก อันนี้จะออกเค็มเลย ไส้กรอกนะ ต่อมามาลองซี่โครงทุกคน รสชาติก็จะออกไปทางเค็มนิดๆนะฮะทุกคน เมนูนี้นะฮะเป็นทีรามิสุขนมต้นกำเนิดมาจากอิตาลีนะครับ ทีรามิสุของร้านนี้จะมีความนุ่มละมุนลิ้นมากๆ ถ้าใครที่มาเมืองฟลอเรนซ์ตามมากินทีรามิสุที่ร้านนี้กันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันบริเวณสะพาน ตรงนี้โอ้โหแสงสวยมากทุกคน คนแสงสวยมากฮะ แต่เรากำลังจะไปหาจุดที่ดีที่สุดในการถ่ายภาพ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองฟลอเรนซ์นะฮะ สร้างเสร็จปีหนึ่งสี่สามห้านะโดยประมาณนะ มีอายุเกือบเกือบหกร้อยปีนะฮะ และตรงนี้ก็คือจะเป็นวิว โอ้สวยมากคนสวยมาก ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบนะฮะที่ฟลอเรนซ์ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแสงสีฟ้าตัดกับสีแดงสีชมพูนะสวยมากทุกคน วู้ฟ้าที่ยุโรปนี่สวยจริงๆน่าอิจฉามากๆโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันบนสะพานที่มีความเก่าแก่ที่สุดในฟลอเรนซ์นะฮะ ซึ่งสร้างเมื่อปีหนึ่งสามสี่ห้านะฮะจุดเด่นของเขาก็คือเนี่ยจะมีที่เป็นประตูโค้งๆบานโค้งๆแบบนี้นะเห็นกัน อันนี้คือมุมสะพานนะครับส่วนอีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมที่เราเมื่อกี้ไปมาก็คือ พระอาทิตย์ตกดินนะทุกคนนี่ นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านเจลาโต้นะฮะ ซึ่งมีคนรีวิวไว้ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ รีวิวแล้วก็ยังได้ สี่จุดเจ็ด ดาว ดูประชากรตอน สามทุ่มยี่สิบ แถวยาวมากร้านอยู่ตรงนู้น แถวแบบนี้ ยาวสุดๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เจลาโต้มาแล้วฮะสามยูโร เราสั่งเป็นพิสตาชิโอนะฮะโยเกิร์ตแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต ขนาดอุณหภูมิตอนนี้แบบน่าจะประมาณแบบยี่สิบองศานะเจลาโต้นี่ละลายหยดเป็นน้ำเลยทุกคนเดี๋ยวเรารีบชิมดีกว่า อืม โหดาร์กช็อกโกแลต เริ่มจากดาร์กช็อกโกแลตก่อนนะทุกคนเข้มข้นมาก โยเกิร์ต อืม โยเกิร์ตหอมดีนะเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆนะแล้วก็สุดท้ายเลยพิสตาชิโอ อืม พิสตาชิโอนี่แบบถั่วเต็มๆเลยแล้วก็ มีความหวานมีมีความหอมมีความมันนะของถั่ว ถือว่าเป็นเจลาโต้ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะฮะสามยูโรได้มาสามรสโคนใหญ่มากทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารีบจัดการเจลาโต้โคนนี้ให้เสร็จนะฮะแล้วก็ ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน วันต่อไปเย่ ตอนนี้เรากำลังจะ เดินเข้าไปในเมืองนะครับ แดดดีสุดๆทุกคน ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะมันจะเป็น สถานีรถไฟนะ ซึ่งทุกคนเวลามาฟลอเรนซ์ก็น่าจะต้องมาลงกันตรงนี้นะครับแล้วก็ เดินทางต่อมีรถบัสรถแทรมนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าวิหารเอ่อ Basilica of Santa Maria Novella นะฮะ ด้านหน้าของวิหารนี้ก็จะมีสวน สวยมากเลยทุกคน แล้วก็จะรายล้อมไปด้วยอาคารต่างๆนะฮะ รอบๆข้างนี้ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเล่นในเมืองกันต่อนะโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเจลาโต้นะฮะ ชื่อว่า Herceno นะ เขาก็จะมีเมนูตามนี้เลย ก็จะมีแบบ dairy free มีแบบเป็นนม เป็นไม่ไม่นม อะไรแบบนี้นะ เราสั่งเป็นพิสตาชิโอกับลาเวนเดอร์มานะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกัน เมื่อกี้ได้กลิ่นตัวลาเวนเดอร์หอมมากเลย อืม กินพิสตาชิโอ อืม อืมโอ้มีน้องม้ามาด้วยทุกคน พิสตาชิโอร้านนี้ก็คือแบบมีเม็ดพิสตาชิโอถั่วให้เห็นนะในตัวไอศครีม อืม พิสตาชิโอหอมเลยทุกคน อืม ลาเวนเดอร์กลิ่นชัดมาก หอมลาเวนเดอร์มาก โคนนี้นะฮะอยู่ที่ สามจุดห้า ยูโรนะครับ ได้สองสกู๊ปนะ ถ้าเกิดหนึ่งสกู๊ปก็ สาม ยูโรนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการเจลาโต้โคนนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อจ้า ข้างหน้าเราตรงนี้นะฮะจะเป็นวิหารซานตามาเรียเดลฟิออเรสวยมากๆ คือมันมีความยิ่งใหญ่อลังการ คือมองจากมุมไหนในเมืองฟลอเรนซ์เนี่ย เราก็จะเห็นโดมของอาสนวิหารแห่งนี้นะฮะสำหรับอาหารมื้อแรกของวันนี้นะคือร้าน Trattoria dell'Oste นะครับ ซึ่งเป็นร้านสเต็กชื่อดังในเมืองฟลอเรนซ์ ตอนนี้เราอยู่กันในร้านอาหารแล้วนะทุกคนรอเราสั่งไป สาม เมนูนะ ก็จะมี Fiorentina Steak นะ มี Seafood Risotto นะ แล้วก็มีพาสต้า lobster ก็คือเราไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า ริซอตโต้เนี่ยต้องกินนะเวลามาถึงอิตาลีแล้ว เพราะว่ามันเป็นต้นตำรับเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูว่าริซอตโต้ที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็คาดหวังกับสเต็กไว้มากๆเลยว่าจะรสชาติดีและเนื้อนุ่ม โอเค เดี๋ยวเรารอดูกันว่าหน้าตาอาหารและรสชาตินั้นจะเป็นยังไง เขาจะให้เป็นขนมปังกับตัว balsamic มานะ ก็เดี๋ยวรอลองกินดูนะครับ โอเคนี้ทุกคนเราได้น้ำมันมะกอกมานะ คิดว่ามันต้องผสมกันนะทุกคนก็คือเป็น balsamic กับกับตัวน้ำมันมะกอก
ทำไมชั่วร้ายแบบนี้
เนี่ยวิธีกินนะ เราต้องเอาน้ำมันมะกอกกับ balsamic มานะทุกคนนะ ผสมกันแบบนี้ อืมพออย่างเงี้ยเราจะได้ทั้งความหอมของน้ำมันมะกอกกับความเปรี้ยวของ balsamic อีกอย่างหนึ่งที่น่ารักนะของร้านนี้ก็คือจะเป็นจานนะฮะที่มีรูปของเราได้เป็นรูปเนื้อนะ ส่วนของเพื่อนเราจะเป็นมีดนะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นรูปน้องวัวนะ อาหารมาถึงแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นพาสต้า lobster นะครับ แล้วก็ฟิออเรนติน่าสเต็กนะ อันนี้ หนึ่งจุดสอง กิโลนะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ยูโรนะ ก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็อันนี้ริซอตโต้ซีฟู้ดนะครับ น่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อฟิออเรนติน่านะฮะ เป็น signature ของที่ร้านนี้กัน เนื้อหนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลราคา สามพันเจ็ดร้อย อ่ะ ทุกคนกินแบบ เนื้อชิ้นหนาๆนะเนื้อหอมเนื้อนุ่มมาก อืม ไม่เหนียวเลยอ่ะ อืม ดีมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวพาสต้า lobster นะฮะ อันนี้เป็นเส้นพาสต้า อืม เส้นจะมาแบบเป็น al dente นะ แบบมีให้แบบเคี้ยวกรุบๆนิดนึง แล้วก็ได้กลิ่นของ lobster นะ เดี๋ยวต่อไปริซอตโต้นะทุกคน ในนี้เขาก็จะมีเป็นหอยนะฮะ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนาะ แล้วก็ตัวข้าวริซอตโต้ที่แบบ
สเต็กก็ดีอยู่นะ
เป็นอาหารของเขา เดี๋ยวเราลองกินข้าวริซอตโต้อืม อืมอุ๊ยอร่อยอันนี้
ฝั่งนี้มันสุกกว่าไหม
รสชาติจะแบบ
ฝั่งนี้สุกกว่าด้านนี้
นัวๆ แล้วก็
มันน้อยกว่าด้านนี้
มีความหอม
ฝั่งนี้ห่าง
นะ แล้วก็ได้กลิ่นทะเล อืม เฮ้ย อร่อย เคยกินริซอตโต้จะ รสชาติจะไม่ไม่เหมือนแบบเนี้ยที่เคยกินมาเนาะ แต่อันนี้แบบริซอตโต้จะออกเค็มๆทะเลหน่อยๆ แล้วก็มีความหอมความนัวของตัวข้าวนะ โอเค ตอนนี้เราสั่งเมนูขนมนะฮะ เป็น mille-feuille แล้วก็ทัสคูนี่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ อันนี้มีเป็นแบบเหมือนขนมกับในแก้วก็คือเหล้า ฟังเสียงก็คือ โอ้โห ระหว่างฟันกับขนมอะไรจะแตกก่อนกันก็ไม่รู้นะทุกคน เราลองชิม mille-feuille
อร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อยนะ
ไม่หวานมาก
ไม่หวาน <laughs> อร่อยอร่อย
อันนี้ไม่หวานมาก ใช่ แผ่นโรตีไหมโรตีกรอบ
อ่าอ่า เออเออใช่
<laughs>
อ่า
อ่ะ
แต่ก็อร่อยอ่ะอร่อยอยู่นะ
เดี๋ยวเราไป ลองทัสคูนี่ นี่ทัสคูนี่ทุกคน จิ้มกับ เหล้าเหรอ เบาๆแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ดื่มแอล อืมกลิ่นกลิ่นแอลแรงมากเลย อืม อืม
มันต้องจิ้มให้มันนุ่มหรือเปล่าคุณคุณหมอไม่รู้
ใช่เธอต้องจิ้มให้นุ่มแล้วเธอก็กัดตรงที่ชุ่ม
อ๋อ อืมอืม
แล้วเธอก็ยกแก้วตามแค่เนี้ย
เพื่อนบอกว่าต้องจิ้มจิ้มให้ชุ่มๆ แต่มันจะมันก็จะดูดเหล้าไปเยอะๆเลยใช่ไหมแล้วมันก็จะนิ่มปะ อืม
อืม แต่มันก็อร่อยเอออร่อยแบบแปลกๆนะ
ขนมตัวนี้มีชื่อว่า Cantucci Vin Santo นะครับ เจ้าคุกกี้ที่เราเข้าใจในตอนแรกเนี่ย จริงๆแล้วมันคือบิสกิตของชาวทัสคานี เขาจะนำบิสกิตตัวนี้จุ่มลงไปในไวน์ที่อยู่ในแก้ว ซึ่งมีชื่อว่าวินซานโตนั่นเอง จากข้อมูลที่เราได้หามา การที่เราได้รับแอลกอฮอล์หลังมื้ออาหารใหญ่ๆ จะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร และก็ลดอาการแน่นเฟ้อหลังมื้ออาหารได้อีกด้วยนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราออกมาจากร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ อิ่มมากๆมื้อนี้นะทุกคน รสชาติอาหารดีมากๆ เนื้อชิ้นหนาๆ แต่นุ่มมาก แบบไม่เหนียวเลยแล้วก็ขนมอร่อยนะริซอตโต้ก็ดีนะ ร้านนี้นะฮะแนะนำเลยอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ ใกล้ๆนี่เลยในฟลอเรนซ์เดินมาสะดวกมากนะ ตามมากินกันได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Central Market นะฮะ ในเมืองฟลอเรนซ์ ที่นี่จะเป็นตลาดที่มีขายอาหารหลายอย่างมากๆนะทุกคน แล้วก็หลายร้านมากๆนะ มีทั้งพิซซ่า ทั้งเส้นต่างๆ มีคาเฟ่ มี เป็นแบบแซนด์วิชของขนมหวานอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่มีห้องน้ำสาธารณะนะฮะ ถ้าใครที่มาเมืองฟลอเรนซ์แล้วหาห้องน้ำสาธารณะไม่ได้ แล้วอยู่ละแวก Central Market นี่ก็มาได้เลย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Central Market นะฮะ เมื่อกี้เรา เดินดูว่าจะกินอะไรดี แล้วก็ไปเจอ ร้านหนึ่งนะฮะ เป็นแซนด์วิช ที่ มีแค่ขนมปังกับหมู นะ ซึ่งน่าจะเป็นแบบพวกหมูหมักสมุนไพรแล้วก็เอาไปอบเอาไปย่างอะไรแบบนี้ นะครับอืม พอดีว่าไปอยู่หน้าร้านแล้วมีคนแนะนำมาก็เลยออเดอร์มานี่
ของกินเยอะมากเลย
ตัวหมูมันจะเค็มๆหน่อยๆนะ แล้วก็มีความหอมสมุนไพรนิดๆ กินแล้วก็รู้สึกแบบแห้งๆคอนะทุกคน เดี๋ยวเราจัดการแซนด์วิช ชิ้นนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นรถเมล์นะฮะ ที่อิตาลีในฤดูร้อนนี่ก็เป็นสิ่งที่หาทำสุดๆ เพราะว่ารถเมล์อิตาลีเนี่ยเขาไม่เปิดแอร์นะฮะ และข้างในก็คือ คนเยอะมากแน่นมาก อากาศค่อนข้างอบอ้าว ตอนนี้เรากำลังรอรถบัสเพื่อที่จะเปลี่ยนสายไป เอ่อเปียซ่ามิเคลังเจโลนะฮะเพื่อไปชมวิว เวลาซื้อตั๋วนะฮะ อันนี้มันจะ หนึ่งจุดห้า ยูโรเนาะเราสามารถซื้อได้ที่ร้านขายบุหรี่นะ ก็ไปบอกพนักงานได้เลยว่าเราจะซื้อตั๋ว ขึ้นรถบัสนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอขึ้นรถบัสอีกคันหนึ่งเพื่อไปชมวิวเมืองกันเจ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เปียซ่ามิเคลังเจโลนะฮะ ตอนหนึ่งทุ่มนี่คือแดดหนึ่งทุ่มนะทุกคน โอ้โห แสบตามาก เรากำลังจะพาทุกคนมาชมวิวเมืองกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลย หลบแดดก่อน <laughs> ทุกคนเราได้ มานั่งนะฮะ กินอาหารกันชมวิวพระอาทิตย์ตก นะ นั่งทานข้าวชมวิวนะฮะทุกคน
แต่ไม่ได้เป็น Crazy Rich Asian
โอเคทุกคนตอนนี้เรา อยู่ในฝูงชนที่มาชมพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ คนเยอะมากๆเลย ฟ้าแสงสวยมากทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกแล้วตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่า แสงท้องฟ้าที่อิตาลีจะสวยขนาดไหน เราชมวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะ เดินลงนะฮะ ไปด้านล่างระหว่างทางนี่ก็ ยังมีแสงอยู่บ้างเล็กน้อยนะถึงแม้ว่าจะใกล้สามทุ่มแล้วนะทุกคน ตอนนี้หลายๆคนก็ทยอยเดินลง
ไอ้ลำเล็กที่เรานั่งมา
กันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามากันที่ร้านเจลาโต้อีกหนึ่งร้านนะฮะ ร้านนี้มีชื่อว่า Gelateria Santa Trinita นะฮะ ก็ต่อคิวเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็นร้านดังอีกหนึ่งร้านนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสั่งรสอะไรมาชิมนะฮะ ที่แน่ต้องมีพิสตาชิโอแน่นอน <laughs> กับอีกรสหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งรสอะไร โอเค อันนี้นะทุกคนเราสั่งเป็นพิสตาชิโอกับรสเลมอนมานะฮะจากที่ร้านนี้ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเป็นยังไง
It's way shorter at eleven p m than it is at nine p m.
อืม พิสตาชิโอร้านนี้จะออกเค็มๆนะทุกคนแล้วก็ มีความหอมถั่วเล็กน้อย ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับร้านเมื่อตอนกลางวันก็คือร้านตอนกลางวันจะอร่อยกว่านะ แล้วก็มีความหอมความมันที่มากกว่า ส่วนมะนาวนี่เปรี้ยวเลย เปรี้ยวเข็ดฟัน คนนี้ สามจุดสอง เท่านั้น เดี๋ยวเราจัดการอันนี้ให้เสร็จแล้วก็น่าจะต้องเข้านอนแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ